สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับวันที่ 30 มิถุนายน 2567 นะครับ ผมทินลำปางก็ มาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีพระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับมาให้กับเพื่อนๆได้ชมอีกหนึ่งองค์นะครับ ซึ่ง องค์นี้เป็น พระที่สร้าง ต่อเนื่องกันนะครับ เป็นยุคนะเป็นรุ่นที่2นะครับ นะเป็นพระที่จัดสร้างโดยวัดระฆัง นะครับ พระที่จะนำมาให้ชมก็คือ พระสมเด็จนะรุ่นเสาห้านะครับ แต่ว่า รุ่นนี้นะเป็นรุ่นที่2นะครับ ซึ่งจัดสร้างกัน ขึ้นนะครับในปี 2539 นะครับ โดยนะครับ ลักษณะของพระนะพร้อมกล่องเนี่ยก็จะคล้ายๆกับ พระสมเด็จรุ่นเสาห้านะครับปี 36 นะครับ เพียงแต่นะครับจำนวนการสร้าง มีเยอะกว่านะครับ แล้วก็ ตรา ที่ประทับอยู่ด้านหลังนะขององค์พระเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ พระองค์นี้มาพร้อมกล่องนะครับเป็นกล่องสีม่วงนะเสาห้านะวัดระฆังนะทั้งปี 36 และก็ปี 39 เนี่ย ก็จะมี กล่องเป็นกล่องมีกำมะหยี่สีม่วงนะครับ พระก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ เป็นพระที่นะเป็นพระสมเด็จนะ ที่มีลักษณะของ ความล่ำบึกความล่ำของทั้ง พระพุทธนะครับ ล่ำ ของ เส้น ซุ้มนะที่อยู่รอบขององค์พระนะครับ แต่ว่า ความแตกต่างก็จะ มีอยู่ตรงนี้ก็คือ จุดตรงมุมซ้ายนะครับของฐานชั้นที่3นะครับ เป็นจุดไข่ปลาตรงนี้นะครับ ส่วนอื่นๆก็ลักษณะเหมือนกันนะครับของปี 39 นะครับกับปี 36 นะครับ ลักษณะของพระรุ่นเสาห้านะครับ ทั้ง เส้นซุ้มนะครับ ทั้งเกศทั้งพระพักตร์นะครับ ทั้งลำพระองค์นะครับ ทั้งแขนนะครับ ทั้งฐานเนี่ย จะมีความล่ำบึกนะล่ำหนากว่า พระสมเด็จของวัดระฆัง หลายๆรุ่นนะทั้ง100 ปี 108 118 นะ214 หรือว่า100อนุสรณ์122 ปีนะครับ สังเกตดูนะครับ นะครับเมื่อท่าน ลองนึกภาพนะครับเสาห้านี้จะมีความล่ำกว่านะครับล่ำกว่าแต่พระโซนเสาห้านะครับลักษณะของพระเนี่ย เนื้อจะออกโทนสีขาวๆนะครับโทนสีขาวๆแต่ว่าลักษณะที่เหมือนกันนะครับของทั้งปี36ปี39นะครับจะคล้ายๆกับ รุ่นอนุสรณ์118 ปีจะมองเห็น นะ เม็ดมวลสารที่ ปรากฏที่องค์พระเนี่ยชัดเจนนะครับเห็นไหมครับก็จะมีจุดดำๆเนี่ยนะ เป็นองค์สีดำๆเนี่ยเยอะเห็นองค์สีดำๆให้เห็นชัดเจนเลย นะ โทษทีนะครับเป็นจุดสีดำๆมาทั่วองค์พระนะครับ ทั่วองค์พระ เสาห้าปี39ก็จะมีเส้นพระทิพย์นะบางๆเล็กๆนะ บางๆเล็กๆนะแบบนี้เป็นริ้วๆนะครับเนี่ย แต่ว่า ในส่วนของอื่นๆอย่างเช่นเกศนะเกศก็จะชนกับซุ้มด้านบนนี้แล้วก็ทะลุขึ้นไปแต่สังเกตดีๆนะครับส่องดูนะครับเนี่ยพลิกให้ดูเลย นะ อาจจะไม่ค่อยชัดเนี่ย เกศจะสันเนี่ยจะเป็นสันคมเลยนะครับเหมือนกับแท่งสามเหลี่ยมผ่าครึ่งนะครับแล้วก็ทับลงไปนะครับด้านสันที่อยู่ด้านบน อย่างนี้เห็นชัดเจนนะอย่างเงี้ยนะครับสันเห็นไหมฮะ สันของเกศนะจะสวยงามนะอวบอุ่มนะครับแต่ว่าจะมีสันนะส่องดูจะมีสัน แบบนี้เลยนะครับสันคมๆนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของร่องรอยของการแกะบล็อกนะครับ บล็อกที่เกิดจากการแกะนะ เห็นไหมก็จะเป็นเส้นริ้วๆเล็กๆนะเส้นเล็กๆริ้วๆเนี่ยทั่วองค์พระเลย นะครับเห็นไหม การกดพิมพ์เนี่ย จะ ทำการกดได้ประณีตมากนะครับ ดูขอบข้างนะครับขอบข้างนี้ก็จะแน่นนะเรียบเลยนะเนี่ยมีเม็ดมวลสารปรากฏให้เห็นเลยนะสีดำๆเนี่ย ใช่ไหมครับเนี่ย โอ้ นะอันนี้ก็จะมีคราบสีผึ้งนะขึ้นมาละเคลือบที่องค์พระละนะครับ แต่นะที่สังเกตดูนะครับวงนี้เนี่ย นะครับปี39จะมีลักษณะของระฆังเนี่ย เป็นรูปนี้นะครับไม่ได้เป็นกลมนะครับฐานข้างล่างก็จะบานออกเป็นแหลมๆหน่อยนะครับอันนี้คือระฆังตราระฆังที่ประทับอยู่ด้านหลังของปี39นะครับจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะแบบนี้นะครับถ้าปี36ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่โทนทั้งปี36และ39จะออกโทนสีม่วงนะครับไม่ว่ากล่องหรือตรายาง อันนี้เห็นชัดเจนนะ มวลสารสีดำๆนะครับแล้วองค์นี้นะชัด องค์นี้ก็จะมีความพิเศษนะเห็นไหมครับว่าจะมีคราบสีผึ้งเนี่ยปรากฏขึ้นมาเคลือบที่องค์พระเรียบร้อยเมื่อเคลือบปุ๊บนี่โห เม็ดมวลสารเห็นชัดเจนเลยดำเป็นจุดๆเลยนะครับ พระสมบูรณ์นะครับกดขอบได้แน่นมากนะไม่มีรอยตัดนะ นะสมเด็จเสา5ปี36ปี39ไม่มีรอยตัดนะครับ นะใช้บล็อกนะครับปั๊มกดแน่นแบบนี้เลยนะครับ เป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับเป็นพระที่จัดสร้างในวัดระฆังนะครับเนื่องจาก ปี36เนี่ยสร้าง จำนวน 60,000 องค์แล้วหมดนะครับเป็นที่นิยมของประชาชนนะครับจึงได้สร้างปี39ขึ้นมานะเพื่อ ให้กับประชาชนที่ นะไม่ได้พระในปี36นะครับ สวยงามนะอวบล่ำเลยดูพระพักตร์นะหูกลมเลยนะครับ เกศเป็นสันเลยนะครับเส้นซุ้มนี่ก็จะบานๆออกแบบนี้นะครับจะใหญ่ๆนะครับเห็นไหม นะครับเส้นซุ้มของปี39จะข้างบนจะออกใหญ่ๆเลยนะครับความกว้างจะเยอะกว่า ความกว้างจะเยอะกว่านะแต่ว่าถ้าเราพลิกพระเนี่ยพลิกดูหลายๆมุมนะครับก็จะมีมิติเหมือนกับ100ปี108 118 122หรือ214ปี ลักษณะคล้ายๆกันนะ จะมีมิติความสวยงามขององค์พระนะยิ่งองค์นี้โอ้โห เนื้อจะออกโทนขาวเหมือนเนื้อแก่ปูนนะครับแต่ว่าองค์ก็เหลืองนะจะมี คราบสีพึ่งขึ้นมาปรากฏนะครับ ก็ท่านใดที่ชอบนะพระสมเด็จวัดระฆังก็ สามารถเช่าหาสะสมได้นะครับเป็นพระที่มีประวัติการจัดสร้างที่ชัดเจนนะครับเก็บไว้ไม่เป็นภาระของลูกหลานแน่นอนนะครับ เก็บไว้ให้ลูกให้หลานวันหน้า มีแต่ราคาขึ้นนะครับตอนนี้ก็เริ่มขยับแล้วนะครับ มีหลายท่านที่ชอบ ในพุทธคุณของสมเด็จวัดระฆังก็ หาตามเก็บกันเยอะนะครับไม่ว่ารุ่น100ปี108 118หรืออนุสรณ์122ปีนะและก็214ปีชาตกาล นะครับ ก็มีหลายๆท่านนะครับตามเก็บนะ และยิ่งโดยเสา5ปี36และปี39นะครับ ก็เป็นที่ต้องการของหลายๆท่านเลยนะครับ ก็วันนี้ก็คงมีให้ชมประมาณนี้นะครับก็ท่านใดที่ชื่นชอบหรืออยากได้สะสมก็ทักทายเข้ามาหากันได้นะครับ ก็ขอบคุณหลายๆท่านนะครับที่ทักทายเข้ามานะฮะและแบ่งปันพระให้เช่านะครับหลายๆท่านนะสอบถามแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับและหลายๆท่านนะ เช่าพระนะครับทักทายมาขอเช่านะเพื่อไปสะสมหรือนำไปใช้นะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับพระทุกองค์ผมรับประกันนะครับ พระยุคหลังของวัดระฆังและวัดบางขุนพรหมนะครับ มีประวัติการสร้างที่ชัดเจนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมครับสวัสดีครับ